หกนาฬิกาห้าสิบสามนาที วันนี้เป็นต้นไปกรุณาระวังพายุฤดูร้อนครับทุกผู้ชมครับ
ค่ะ
ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ห้าเพราะเมื่อวานนี้ร้อนมาก
ร้อนมาก
ร้อนจนปวดหัว
ประกาศวันนี้เรื่องอากาศแปรปรวนนะคะความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากจีนแผ่ลงมาปกคลุมเวียดนามตอนบนและประเทศลาวแล้วคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานและทะเลจีนใต้ในวันนี้แล้วก็จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้วันพรุ่งนี้ คือเย็นเนี่ยลงมาในขณะที่ตอนนี้บ้านเราร้อนมากพอมาปะทะกันนะคะจะทำให้มีฝนฟ้าคะนองพายุลมแรงลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้
ลมกระโชกแรง อาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นระยะแรก
แล้วหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงและมีลมแรงค่ะ
พื้นที่ได้รับผลกระทบในวันวาเลนไทน์ไล่ให้ดูสักนิดหนึ่ง เราจะไม่อ่านแหละท่านผู้ชมดูกันแล้วกัน
ภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ
นี่ วาเลนไทน์จะมีฝนฟ้าคะนองหนักในพื้นที่เหล่านี้ครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็ถูกประกาศเป็นพื้นที่เสี่ยงภัย หลังจากร้อนจัดรุนแรง เมื่อวานนี้อย่างที่บอกไป โอ้ยร้อนมาก
ค่ะ
ดูอุณหภูมิในเครื่องนี้เขาบอกมันไม่จริงนะ อุณหภูมิที่แท้จริงมันสูงกว่า
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ร้อนไหมอ่ะท่านผู้ชมเมื่อวานร้อนมากแล้วจำไว้เลยที่ไหนยิ่งร้อนเวลามีมวลอากาศเย็นลงมาปะทะมันยิ่งเกิดพายุแล้วฝนตก
แรง ค่ะ
รุนแรง คาดการณ์อุณหภูมิวันนี้ โอ้ยังร้อนอยู่เลย
วาเลนไทน์นี้ก็ร้อนนะคะภาคเหนือกับภาคอีสานเนี่ยอุณหภูมิสูงสุดได้สามสิบเจ็ดองศา
อืม
ภาคกลางยิ่งสูงสุดได้สามสิบแปดองศาเลยค่ะ
อืมอืม
กรุงเทพปริมณฑลวันนี้ก็ร้อนนะคะสูงสุดได้สามสิบหกองศาค่ะ
ท่านผู้ชม พูดถึงเรื่องร้อนโอ้โหเมื่อวานนี้ ผมว่าเกินสามสิบหก เมื่อวานเนี่ยจริงๆนะ
ค่ะ